โรงเรียนวัดทรงธรรม จังหวัดชลบุรี ส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเรียนได้มีกิจกรรมทางกายในทุกๆวัน จึงขอนำเสนอกิจกรรมทางกายที่ได้ปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง การออกกำลังกายแบบแอโรบิก
หก สามเจ็ดหนึ่งสองสามหกหนึ่งสองสามหกหนึ่งสองสามหก หกหนึ่งสองสามจบอ่ะโอเคลงนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้า อ่ะตั้ง กลับมาค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่ะยกมือ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่ะเปลี่ยน ยับเท้าด้วยนะคะ อ่ะเด็กๆเปลี่ยนค่ะ ยับเท้าด้วยนะลูกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกยกมือขึ้น หนึ่ง สองสามสี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ อ่ะมือเท้าสะเอวมือเท้าสะเอวเท้าขวา หกเจ็ดแปดเก้าสิบเด็กๆมองกล้องไปด้านด้วยนะ เปลี่ยนข้าง หนึ่ง มือเท้าสะเอวอยู่สองนะคะสี่ ห้า หกเจ็ด แปดเก้าสิบค่ะ อ่ะเด็กๆมือไหล่สองข้างหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะหมุนไปด้านหลังค่ะหนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบค่ะ
สอง การออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงและความอดทนของกล้ามเนื้อ
อ่ะเอามือแตะขาข้างหลังนะคะแตะขาด้านหลัง
สาม การออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความอ่อนตัว
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบด้วยนะ นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เปลี่ยนข้างค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะเปลี่ยนข้างค่ะ อ่ะ ข้างหน้าตัวเองย่อ ข้างซ้ายอีกฝั่งหนึ่งนะจ๊ะ อ่ะกลับด้านค่ะกลับด้าน ไม่งอเข่านะคะเด็กๆยืดขาตรงๆ
จากการส่งเสริมกิจกรรมทางกาย ทำให้นักเรียนโรงเรียนวัดทรงธรรม มีสุขภาพกายที่ดี มีสุขภาพจิตที่ดี เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ กล้าแสดงออกในกิจกรรมอื่นๆ เช่น หนึ่ง ร้องเล่นเต้นกับพี่ๆชมรม To be Number One ในวันเปิดบ้านวิชาการ สอง ร่วมแสดงกิจกรรมต่างๆในชุมชน เช่น วันเด็กแห่งชาติ วันขึ้นปีใหม่ เข้าค่ายลูกเสือ และกิจกรรมกีฬาสี ขอบคุณค่ะ